ขี้เหล็กนะคะมาจากพี่สาวเลยค่ะเขาต้มแล้วก็ clean แล้วก็แพ็คมาอย่างดีในสวนของพี่เขาเลยนะคะ เก็บแบบว่าออร์แกนิกเลยนะเนี่ย จะกินให้ฉ่ำใจเลยเดี๋ยวดาจะย่างเนื้อดาต้องการให้แค่มันมีกลิ่นแบบว่า smoke smoke เนาะเพราะว่าเวลาไปแกงมันก็สุกอยู่แล้วเนาะเนื้อ บ้านดาอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะเนี่ย มี emergency มาลงดูอากาศอังกฤษวันนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วดูนี่ของดา งงมากนะคะเพื่อนๆ ดารู้ดาคิดเลยนะว่า ไอ้ผักชีเนี่ยใส่ช่องแข็งได้เพราะอะไร มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็กลับฟื้นกลับใหม่อ่ะมัน Amazing มากๆเลยอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหม ว่ามันเป็นน้ำแข็งแล้วมันกลับมายืนต้นดังงงมาก ได้อารมณ์แบบว่าเหมือนตอนเป็นเด็กเลยค่ะเพื่อนๆนั่งปิ้งมันเนาะ ก่อนไปโรงเรียนอุ้ยเดี๋ยวดาจะไปเอามันเทศดามาปิ้งรู้แหละ เดี๋ยวดาย่างเนื้อเสร็จแล้วดาจะเอามันลงไปเผาอยู่ข้างล่างนะน้นในไฟเลยว้าย ตื่นเต้นโอ้พี่น้องเอ๋ยมันได้อารมณ์มากเลยค่ะ พอแล้วค่ะ ลมควันพอไหมคะ โอ้โห มันได้อารมณ์มากๆเลยนะเนี่ยตำน้ำพริกกันค่ะ ดาก็จะมีนี่ค่ะ ดาจะใส่กะปินะคะ ใส่กะปิหน่อยหนึ่งพริกแห้งกับพริกสดนะคะ แล้วก็กระเทียมข่า ดาจะใส่ผักชีนิดหน่อย แล้วก็อะไรนะ ตะไคร้ แล้วก็ กระชายค่ะ กระชายขาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แกงอันนี้ แล้วก็หอมแดงจ้ะ ดามีมะกรูด ดาจะไม่ใส่ใบมะกรูด ดาจะใส่ผิวมะกรูดครึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าใส่มากระวังนิดนึงนะคะ มันจะหืน พร้อมแล้วนี่ดาบิดน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่น้ำพริก แล้วก็เนื้อที่ซอย แล้วก็กะทิ ไม่ต้องแตกมันนะคะ ดาเอาเครื่องแกงใส่เลย ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยค่ะ น้ำพริกหอมดาใส่เนื้อเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเลยค่ะ ตามด้วยกะทิหางที่เหลือนะคะเพื่อนๆ ดาใส่สต๊อกเนื้อไปหนึ่งก้อนนะคะ นี้เพื่อนๆก็ปรุงเอาตามใจชอบนะคะ ส่วนตัวดานะคะ ดาจะใส่ปลาร้าน้ำปลาร้านะคะไปนิดนึงน้ำปลาร้าที่เราใส่ส้ม เพื่อนๆค่ะขี้เหล็กเยอะมากเนี่ยเขาถึงต้องเรียกว่าแกงขี้เหล็กเนาะ เพราะว่าปกตินะ ซื้อขี้เหล็กที่แบบในร้านมันได้กระป๋องเดียวเนาะ โอ้โห น้ำนี่แบบว่าเหมือนวิญญาณขี้เหล็ก อันนี้แบบถูกใจมากอ่ะ เนี่ย ขี้เหล็กเน้นๆเลยค่ะ ดาชิม ดาได้รสชาติของดาทุกอย่างแล้ว ทีนี้ดาก็จะ ทิ้งให้เขา แต่งงานกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ดามันก็สุกเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างมา มาเช็ค Final Taste ก่อนนะคะ ตอนนี้ใครมีใบนางรักนี่โชคดีเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เยอะยิ่งอร่อย ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟจ้า ตักเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ รออะไรนี่ ตักเสิร์ฟเลย โอ้โห ราดข้าวเลย และเวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ โอ้ดิฉันอดใจรอ มันขมปะแล่มปะแล่ม สะใจถูกใจมากเลย ไป ได้จะไปกินแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ